Rezshot พาไปดูรีเทิร์นสิงคโปร์หงส์ยกพลวัดคมเลสเตอร์ นัดที่ 3 ในช่วงปรีซีซั่นของลิเวอร์พูลคราวนี้กลับมาเยือนดินแดนเอเชียอีกครั้ง ในทัวร์นาเมนต์สิงคโปร์โทฟี่ โดยเกมแรกเรามีคิวเจอเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งจะเตะกันวันนี้เวลา 4 โมงเย็น ก่อนอื่นมาเช็คสภาพความพร้อมกันลิเวอร์พูลของเราจะขาดคอนเนอร์แบดลีย์ที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย เช่นเดียวกับเตียโก้ กันตาล่าและสเตฟานไบเซติชสองคนนี้ยังต้องเรียกฟิต เมื่อเล่นไม่ได้คล็อปเลยให้ทั้งหมดรออยู่ที่อังกฤษ แต่ข่าวดีคือจะได้โดมินิกโซบอสไลคืนทัพพร้อมฟัดจิ้งจอก คาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูลมาในระบบเก่ง 3-2-2-3 อาริสันเบเกอร์เฝ้าเสา อีบูโกนาเต้ เฟอร์กิลฟันได และแอนดี้โรเบิร์ตสันเป็น3เซนเตอร์ ขยับขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์ใช้เทนอาร์โนยืนต่ำคู่กับเคอร์ติสโจน โดยมีโดมินิกโซบอสไล อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ คอยสร้างสรรค์โอกาสให้ 3 ดาวยิงอย่างหลุยส์ดีอาส โมซาลา และดาวินนูนเยสที่ค้ำเป็นหน้าเป้า ฝั่งเลสเตอร์มาในแผน 4-3-3 แมตต์เฮอร์แมนเซนเป็นผู้รักษาประตู แบ็กโฟใช้ริคาโดเปเรล่า วอลฟาส คอลัมดอย และทีโมธีคัสซันเย กลางสนามมีแฮร์รี่วิงเป็นตัวคุมจังหวะ ประสานงานกับคาซี่แม็กเอทีและเคนนานสติลบิรี่ฮอลโดยวางเดนิสปาร์ต วานยามาซาวคอยปั้นกองหน้าตัวจบอย่างเคเลชีอีเฮียนาโช ว่ากันถึงรูปเกมและสกอร์ที่คาด หลังจากได้ความฟิตมาพอสมควรแล้ว เกมนี้คงจะได้เห็นเซตตัวหลักลงเล่นด้วยกันมากขึ้น จุดที่น่าสนใจคือเมื่อแบดลี่ไม่อยู่ ระหว่างเทนกับโจน บอสจะเลือกให้ใครเป็นตัวคุมจังหวะ รูปเกมคิดว่าด้วยศักยภาพนักเตะที่เหนือกว่า จะเป็นลิเวอร์พูลที่ครองบอลกดใส่ และเอาชนะเลสเตอร์ไปได้ 3-0 และนี่คือ KOPNEWS ปรีวิว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ